ย่อฐานให้ดีเหมือนกัน thumb down ครับ thumb down ก่อน shake hand thumb down ใส่ wrist lock นะครับ เอามืออ้อมมาด้านหลังบิดพลิกตัวมาพลิกตัว พลิกตัวมาถอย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 มา พลิกมาคานมา คานมา เพราะอะไรครับ
เจ็บ
ทำเจ็บแล้วมันแคบเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคานมาบิดมาพลิกมาถ้าเขาไม่พลิกเขาก็จะ
เจ็บ
เจ็บครับแล้วเราก็พลิกมาให้ใส่แล้วเราก็ใส่ ดึงหลังมือมาแล้วก็กดแค่นั้นเอง ได้ไหม โอเคครับ
บังคับไปออกจากรู แค่
ดูว่าหันหลังหันหัวไปด้านหลัง แต่อยู่ๆถ้าเกิดมันล้มไปอย่างนี้
ดึงขาออกมา ดึงขาออกมา
ดึงขาออกมา เราก็จับให้เขาอยู่
ถอดกางเกงแล้วจับอย่างเงี้ย
เอายื่นมือมาด้านหลังยื่นมือมาด้านหลัง
อย่าไปสอบมันดิ
ได้ไหม
ช่วยไม่ได้เลย
เมื่อวานใส่ท่านี้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใส่
เอาเท้าไขว้กันไว้ เอาพับเท้าเข้าไปที่ก้น ลักษณะนี้แล้วเราก็เข้าไปใส่ โดยถ้าจะเข้าไปใส่ในลักษณะที่ กดพับไว้ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ wrist lock 1และ2หรือถ้ามัน ดูแล้วมันกลัวแบบแรง ที่เขาจะต่อสู้มีโอกาสผลักเราได้เราก็ใช้ลักษณะนี้ก็ได้ เอาดิ ผมทำอะไรครับ ผมล็อก ขา ล็อกเท้า กด ลง มือมายื่นมือมายื่นมือมานะครับ เหมือนเดิมครับ wrist lock เหมือนที่ท่าเราฝึกไหม เห็นไหมครับ แล้วก็ทำการค้นตัวต่อ ได้ไหม ไม่ต้องฝึกทำได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าพื้นฐานของการใส่กุญแจมือเมื่อวานเรามีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
ประมาณฝึกแล้ว ทัน